ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกระตุ้นแบตนะครับ จะเป็นการ repair แบตนะครับ ด้วยเครื่อง FOXSUR ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สเปคชาร์จ สิบสอง โวลต์ สี่ แอมป์ถึง หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ นี้ด้านหลังเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นแบตที่จะเอามาทดสอบให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยววัดแรงดันให้ดูนะครับ อ่า อันนี้แรงดันอยู่ที่ ห้าจุดห้าสองเก้า นะครับ ก็อันนี้เป็นแบต ยู พี เอส นะครับ แบต สิบสอง โวลต์นะครับ แต่มีไฟอยู่แค่ ห้า โวลต์กว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมากระตุ้นนะครับ อันนี้นะครับตัวเครื่องชาร์จนะครับตัวเครื่องชาร์จนะครับ เวลาเสียบปลั๊ก standby นะครับ ก็จะมีแรงดันออกนะครับที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับ ก็ขั้นตอน repair นะครับ ขั้นตอน repair แล้วก็เอาขั้วแบตนะครับ คีบเข้าไปที่แบตนะครับ อ่านะครับ เครื่องนะครับ เครื่องจะโชว์สถานะนะครับว่าแบตเต็มนะครับ คือชาร์จไม่เข้านะครับ ก็วัดนะครับ ก็จะได้ ห้า ห้าจุดห้า โวลต์ ห้าจุดหก นะครับ อ่านะครับ แล้วก็กด กด repair ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า พี ยู แอล นะครับ แล้วก็ลองวัดแรงดันดูนะครับนี่นะครับ ก็จะ สิบสาม โวลต์ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เป็นพันนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ครับ อันนี้หลังจากคีบชาร์จกระตุ้นนะครับ ไปได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้ก็จะลองปลดวัดดูนะครับว่าได้แรงดันเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะวัดตอนนี้ให้ดูนะครับว่าแรงดันไฟเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ไฟก็ยังแกว่งอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ไฟก็ยังเพิ่มลดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองปลดออกนะครับ แล้วก็จะวัดให้ดูนะครับ อ่า จากเดิมนะครับได้ ห้าจุดห้าสองเก้า โวลต์นะครับ อันนี้มาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ได้ สิบเอ็ดจุดสี่สี่ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว คีบชาร์จกระตุ้นต่อนะครับ ก็คีบเลย อ่านะครับ อันนี้ก็ยังชาร์จไม่เข้าอยู่นะครับ ก็กด Repair เหมือนเดิมครับ ครับ แล้วก็ ปล่อยทิ้งไว้อีกนะครับ ครับ หลังจากที่ชาร์จไปได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็จะลองวัดแรงดันดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้แรงดันนะครับ ขนาดใส่ตัวที่ชาร์จอยู่นะครับ ก็ได้ประมาณ สิบห้าจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็ต่อไปนะครับ จะลองปลดเครื่องชาร์จออกนะครับ นี่นะครับ แรงดันเริ่มตกลงนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่อง วัดประสิทธิภาพแบตเตอรี่นะครับ มาลองวัดดูนะครับ อันนี้เป็นแบบเข็มนะครับ นี่นะครับ เราก็จะดูแถวตรงนี้นะครับ สิบ แอมป์ตรงนี้นะครับ อันนี้จะจี้นานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างกินกระแสนะครับ ก็ดูนะครับ อยู่ขีดเขียวนะครับ ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็วัดดูอีกทีนะครับว่า แรงดันเหลือเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็เหลือ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จากเดิมนะครับ เหลือ จากเดิมนะครับ โวลต์มันเหลือ ห้าจุดห้าสองเก้า นะครับ ที่วัดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก่อนชาร์จนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตที่ผมกระตุ้นผ่านไปเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกสุดท้ายไว้ทำคลิปนะครับ อันนี้อันนี้ อันเดิมนะครับเขาก็ได้ ห้าจุดหก โวลต์ อันนี้ผมทิ้งไว้เป็นวันแล้วนะครับ ทิ้งไว้ได้ประมาณสองวันแล้วครับก็ แรงดันก็ได้ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ครับก็เมื่อกี้นี้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จากตอนที่เอาเครื่องเทส วัดนะครับมันได้ สิบสองจุดเจ็ด นะครับอันนี้ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับก็ มาวัดดูนะครับ มันได้ สิบสองจุดแปดแปด นะครับ โอเคครับ